เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินการขอเลื่อนมีวิทยาฐานะนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวอรพรรณ ใจอนันต์โรงเรียนบ้านแม่ออกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสองนะคะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายวิชาเอกการศึกษาปฐมวัยนะคะ รับราชการเมื่อวันที่สองมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ หน้าที่ที่ปฏิบัติในโรงเรียนนะคะ เป็นครูประจำชั้น ของ อนุบาลมีทั้งอนุบาลหนึ่ง สอง และสามนะคะ นอกจากนี้หน้าที่ที่ รับผิดชอบก็จะมีเป็นเจ้าหน้าที่อาหารกลางวัน เจ้าหน้าที่ ดี เอ็ม ซี ดูแลระบบกสศระบบช่วยเหลือนักเรียนนะคะ วันนี้ขอนำเสนอสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจ ในการทำคลิปวิดีโอครั้งนี้นะคะ สภาพปัญหาของโรงเรียนบ้านแม่ออกนะคะ โรงเรียนบ้านแม่ออกเนี่ยตั้งอยู่ที่ บ้านแม่ออกนะคะ บ้านเลขที่ สี่สี่เก้า หมู่ สี่ ตำบลแม่คะตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก นะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่กันดาร ซึ่งระยะทางจากตัวอำเภอสบเมยขึ้นมาถึงโรงเรียน ใช้ระยะเวลาประมาณ ระยะทางนะคะ สิบแปด กิโลโดยรวมนะคะ ซึ่งระยะทาง แล้วก็ทางที่เดินทางมาเนี่ยค่ะ ในการสัญจรก็คือถนนจะเป็น ในเรื่องของ ลูกรัง และบางจุดก็จะมีคอนกรีตแล้วก็มีดินแดง ซึ่งเราจะประสบปัญหาในในหน้าฝนนะคะ ถนนลื่น เริ่มจะลื่นที่แบบเป็นดินแดง แล้วก็ลื่นของตะไคร่ขึ้น คอนกรีตหรือลูกรังนะคะ ซึ่งในหน้าฝนเนี่ยจะอันตรายมากๆในการเดินทาง ซึ่งต้องเดินทางด้วยความระมัดระวัง แล้วก็นอกจากนี้ในโรงเรียนนะคะ เราใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ซึ่งเราจะไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะในโรงเรียน หน้าในฤดูฝนเนี่ยไฟจะไม่พอ เพราะเนื่องจากว่าเราใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีอาจจะเข้าถึงได้ไม่มาก เพราะว่ามีเรื่องปัญหาของไฟนะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด สามสิบเจ็ด คน ครู ห้า คน แล้วก็ภารโรง หนึ่ง คนนะคะ แล้วก็ผู้อำนวยการอีกหนึ่งคนเป็น เจ็ด คนนะคะ สภาพปัญหาที่เราพบเจอในห้องเรียนของอนุบาลก็คือ เด็กนักเรียนเนี่ยจะเป็นชนเผ่าชาติพันธุ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือกะเหรี่ยงโป ซึ่งปัญหาก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสื่อสารกัน ในห้องเรียนเพราะว่านักเรียนใช้ภาษาบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเวลามาเจอครูก็จะใช้ภาษาไทยบ้างถ้าเป็นเด็กน้อยที่เข้าเรียนใหม่ก็คือ ฟังยังไม่รู้เรื่องนะคะ ก็คือต้องปรับตัวทั้งครูและนักเรียนนะคะต้องปรับตัวเข้าหากัน และอีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของ โภชนาการหรือว่า อาหารซึ่งซึ่งในครั้งนี้ก็คือในหน่วยการเรียนการสอนการจัดประสบการณ์ของอนุบาลหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ ครูก็ได้สอดแทรกเข้าไปในเรื่องของการทำอาหารซึ่งในนี้ก็คือในแผนการสอนแล้วก็จะสอนเรื่องทำอาหารนะคะให้เด็กได้ลงมือประกอบอาหารอาหารเองเพราะว่า ในเรื่องของโภชนาการอาจจะไม่ถูกหลัก วิธีเพราะว่าในท้องถิ่นหรือบริบทอ่ะมันจะต่างกัน ก็เลยสอนให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติในการประกอบอาหาร ลงมือทำอาหารที่มีประโยชน์ด้วยตัวเอง เรียนรู้ขั้นตอน ของการทำอาหารเรียนรู้อาหารว่า อาหารอะไรที่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อาหารดีมีประโยชน์ นะคะหลักๆก็คือเด็กๆจะได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองเลยว่า เรียนรู้ขั้นตอนเรียนรู้วัตถุดิบในการประกอบอาหารเรียนรู้ว่าอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร เรียนรู้ว่าถ้าเราจะประกอบอาหารเราจะต้องมีครูหรือผู้ใหญ่อยู่ด้วยเพราะว่าการใช้ของมีคม มันอันตรายต่อเด็กๆถ้าไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ ซึ่งในครั้งนี้ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ว่า อาหารที่มีประโยชน์เช่น ในส่วนประกอบของส้มตำก็ใช้แครอท ซึ่งก็เป็นอาหารดีมีประโยชน์นะคะซึ่งอยู่ในอาหารหลักห้าหมู่หมดเลยแครอทมะเขือเทศนะคะที่เราใช้ มะละกอ นะคะ ซึ่ง นักเรียนเนี่ย จากที่ไม่เคยได้ประกอบอาหารเขาก็จะมีความตื่นเต้นเพราะว่าได้ลงมือทำด้วยตัวเองจากที่ไม่เคยทำเลยอาจจะเคยได้ยินอาจจะเคยได้ยินว่าส้มตำอ่าเป็นแบบนี้ ที่บ้านเนี่ยเขาอาจจะเคยใช้แค่กะปิมะละกอแล้วก็แบบ มะขามแต่ว่าในครั้งนี้อุปกรณ์ วัสดุอุปกรณ์ที่หามาก็จะครบเลยอ่า นะคะเด็กๆก็จะ ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองเลย แล้วก็ในในครั้งนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือเด็กๆเนี่ยเขาสามารถ เอ่อเรียนรู้วิธีและก็ขั้นตอนในการทำส้มตำก็คือตามสูตรของตัวเองเลยนะคะสูตรของใครของมันซึ่งทำกินแล้วก็มีความภูมิใจที่ได้ทำด้วยตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนๆชิม แล้วก็ผลลัพธ์ครั้งนี้เด็กๆได้เรียนรู้ว่า สมมติว่า วัตถุดิบในการใช้ แครอทเป็นผักหรือผลไม้ มะละกอเป็นผักหรือผลไม้ถั่วฝักยาวเป็นผักหรือผลไม้ซึ่งเด็กๆก็จะนำไปสู่ว่า ผลไม้อยู่ในอาหารหมู่ไหนอาหารที่มีห้าหมู่ของเราอยู่ในหมู่ไหนเด็กๆก็จะวิเคราะห์ก็แยกแยะออกมาว่าผักอยู่ในอาหารหลักหมู่ไหนนะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะได้เรียนด้วยว่าอาหาร แบบไหนที่มีประโยชน์และเป็นโทษต่อร่างกายของ เด็กๆเองนะคะซึ่ง มีมีความ สนุกสนานแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็เรียนรู้วิธีทำอาหารนะคะ แล้วก็ในการ ทำกิจกรรมนอกจากทำส้มตำแล้วประกอบอาหารแล้วลงมือปฏิบัติแล้วก็จะมีในเรื่องของ ท่องคำคล้องจองนะคะร้องเพลงมีใบงาน แล้วก็นอกจากนี้ก็ในการประเมินพัฒนาการสี่ด้านของนักเรียนก็คือผ่านทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อการประเมิน ในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ